มาทำอะไรบริเวณนี้วะ ไปไหนวะใครวะ ไปไหนวะ คือใครกันแน่วะ เด็กที่ไหนวะ ใกล้ๆเมื่อยีนี่มาเล่นอะไรคนเดียววะ ต้องขอโทษเพียสีได้ของที่นี่มันคือเด็กที่ไหนเนี่ย ดูดิ
ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ป้าน้าอาทุกคนครับผมอันดับแรกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ดุงคนล่าท้าผีท้าผีนะทุกคน ซึ่งวันนี้ผมจะมาพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งคือว่ารอบที่แล้วผมเจอหญิงปริศนาที่ผมขาวนะมันคือใครกันแน่นะผมก็พิสูจน์ยังไม่ได้วันนี้คือเราจะไปนั่งบนห้างอีกครั้งไม่มีห้างนะบนต้นไม้เพราะต้นไม้ต้นนี้รู้สึกว่า มีงามสวยแล้วก็ขึ้นไปนั่งแบบว่าสบายกว่าห้างนะทุกคนแล้วตอนเนี้ยผมก็มาอยู่ใต้ต้นเราจะพิสูจน์ดูว่าจะมีอะไรพอตอนนี้ใกล้จะห้าโมงหกโมงเหมือนกันเลยนะทุกคนเราต้องมาพิสูจน์อีกครั้งมันคือใครกันแน่นะเราก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคนละที่ตรงนี้ จะเป็น บ่อศักดิ์สิทธิ์หรือว่าบ่ออาถรรพ์หรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคนนี่อยู่ด้านหลังผมนี่แหละ ซึ่งตรงเนี้ยผมจะมาพิสูจน์ดูอีกครั้งหนึ่งว่าผมจะได้พบได้เห็นได้เจออะไรอีกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไม่ทราบแต่เราก็ภาวนาให้เจอแล้วก็ อยากรู้ว่ามันคือใครกันแน่นะ เอาอย่างนี้ทุกคนเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะขึ้นไป นั่งบนต้นไม้แล้วก็เราสังเกตดูสถานการณ์กันดีกว่าว่าเราจะเจอวันนี้จะเจออะไรบ้างนะเราก็ไม่รู้เหมือนกันเอานี้เดี๋ยวผมขึ้นไปบนต้นไม้เสร็จแล้วผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วก็เราจะนั่งเงียบๆนะเพื่อไม่เสียเวลาเพื่อนๆ พี เอส ซี ทุกคนทุกท่านรอชมกันได้เลยครับไป ก็เอาละครับทุกคนตอนนี้ ซึ่งเราขึ้นมาถึงที่เดิมเวลาเก่า แล้วก็เราจะพิสูจน์ดู เห็นคนเฒ่าคนแก่บอกว่ามันเป็น บ่ออาถรรพ์นะ แต่ว่าไม่รู้อาถรรพ์ยังไง เป็นบ่อพญานาคหรือเปล่าเราไม่รู้สมัยก่อนนะทุกคนเนี่ย แต่น่าจะมีถ้ำอะไรสักอย่าง เนี่ย เดี๋ยวเราจะนั่งเงียบๆเราต้องดูรอบๆนะ รอบที่เรามาโผล่มาจาก ฝั่งนู้นนะทุกคน
คืออะไรนะ เสียงนกมันรถทักนะมันทักอะไรสักอย่าง เสียงอะไรวะ มันมีเสียงอะไรสักอย่าง ทุกคนมันคือใครวะ ใช่ไหมทุกคน ใครวะ คนละคนกันวันนั้นวะ มันคือใครวะ แต่ว่า มันคือใครกันเนี่ยวะ มันคือใครวะเด็กที่ไหนวะ คนกะเหรี่ยงนี่วะ มันมาทำอะไรบริเวณนี้วะ ไปไหนวะใครวะ ไปไหนวะ ใครกันแน่วะ เด็กที่ไหนวะ ใกล้ๆเมื่อยีนี่มาเล่นอะไรคนเดียววะ ต้องขอโทษเพียสีด้วยของที่เนี่ยมันคือเด็กที่ไหนเนี่ย ดูดิ ว่าคนป่าเนี่ยไม่ใช่นะทุกคนมันใส่ชุดกะเหรี่ยงเนี่ย ดูดิ ผมยาวเฟี้ยวเลยวะ สุ่มสุ่มเดียวของแบง ตัวกระติดเดียวนะทุกคน เป็นลูกคนป่าหรือเปล่า หรือเป็นลูกคนกะเหรี่ยงหรือเปล่า คือใครกันเนี่ยวะ เดี๋ยวเราจะลองไปดูดีกว่าทุกคนมันคือใครกันแน่นะ ยังอยู่ที่เดิมนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปใกล้ๆดู ไม่อย่าให้พลาดเด็ดขาด เขาจะเห็นเราไหมนั่นนะ ดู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 บอกว่ามัน ดูดูไม่เห็นแล้วปะ ไปไหนวะ ดูทุกคน มาดู คือใครว่าเด็กที่นั่นไม่รู้นะ แกวิ่งมาบริเวณนี้ หายไปไหนวะ วิ่งมาตรงนี้วะ เสียงมาจากต้นไม้ที่อยู่ โอ้ยมาโผล่มาได้ไงวะ
มาอยู่ เอากูด่า กูด่าเว้ย กูด่า
ทุกคนเชื่อไหม
กูด่าเว้ย มามาหรอ ไอ้หนู เอ็งเป็นใครวะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปใกล้ๆนะ เดี๋ยวเราจะไปใกล้ๆเลยดู
แกมาดับพูดล่ะ ฮะ ขาย หนูเป็นขาย ทุกคนมันคือใครกันแน่วะ
นี่นะทุกคนเรามาใกล้สุดแล้ว
ไอ้หนู ไอ้หนูเป็นใครอ่ะ หนูเป็นใคร
มันเดินหนีไป มันเดินไปไหนวะ
หายไปไหนวะ ไอ้หนูมีอะไรมาคุยกันดิแต่แกมันอะไร ฮะ
มันเดินไป
มันคือใครวะ ไอ้หนู มีอะไรมาคุยกันเร็ว หนูเป็นใคร ฮะ แล้วก็ดู คุยไทยได้เปล่า แต่แกมันตาพูดหรอ ฮะ เขารู้สึกเขายังไม่คุ้นกับเราหรือวะเขาเดินหนีเดี๋ยว มันจะไปไหนของมันวะ แกมาดับพูดแล้ว น้ำมันน้ำเปล่าโอ้เพลา ใครวะ ไอ้หนู ตัวเดิมกูดาเว้ย เดินไปนะ กูดา แต่แกมันตาดิ้งมันตาพูดแล้ว ฮะ เอ็งเป็นรุ่นหลานใคร มาอยู่อะไรคนเดียวฮะ กายจะมือละไป กลับกับพี่ป่ะหนู กลับเปล่า ไอ้หนู หนูกลับไปอยู่กับพี่ป่ะหนูหนูเป็นใคร เฮ้ยมาชี้หน้าเลยเว้ยมานี่เร็ว เฮ้ยเลยอย่าอุ้ย เขาเป็นใครวะ เขาชี้หน้าใหญ่ดูดูมันชี้หน้า เฮ้ย เขาใครวะ เฮ้ ไม่สนเฮ้ย มันจะเดินมาไหนวะ เฮ้ย โอ้กูดา เขาเป็นใครวะ พ่อแม่เองอยู่ไหนฮะ พาไปหน่อยดิ มุนเป้าต่อชอ เราจะตามไปนะเราจะไม่พลาดสายตาไป กลับไปในต้นไม้ต้นนั้นดู ดูนะ หนู น้ำมามึงว่าเสียคอนเทนละ ฮะ น้ำมามึงหรอ อุ้ย เอ้า หายไปไหนวะ เอาเฮ้ย หายเฉยเลยวะ ฮึ ผมจับตาดูดีๆนะทุก พี เอส ซี หรือว่าเพื่อนป้าหน้าทุกคนสังเกตดู เขาอยู่ตรงเนี้ย ผมไม่ได้หันกล้องหนีใดๆนะอยู่ๆหายบน ต้นนี้เลย ต้นนี้เขาน่าจะเรียกว่าต้นไม้อิฐนินป่ะต้นอะไรสักอย่างนึงนะ หรือว่าเขาจะ ตาเราฝาดหรือเปล่าเขาจะหลบหลังต้นไม้ป่ะ ถ้าหลบเราต้องเจอนะทุกคน ต่อหน้าต่อตาว่ะเฮ้ย ไอ้หนู เอ็งมีวิชาคมหรือไงวะ หายตัวได้วะ เฮ้ย ไม่ใช่แล้วมั้ง จัดจ้าขนาดนี้เลยวะทุกคน แสดงว่าน่าจะเป็นเด็กมีวิชาคมเหมือนกันเหมือนกับที่มิสเตอร์แฟรงค์เคยไปเจอน้องลงทีแรกหรือเปล่าไม่รู้นะ เขาจะกลัวเราหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นลูกของ ที่ผมมารอบที่แล้วหรือเปล่า ไอ้หญิงปริศนาผมขาวนั้นหรือเปล่า ฮะ หายไปแล้ววะ ทุกคนเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราจะซูมดูใจต้นนี่นะ ว่ามันจะ มีอะไรบ้าง เราจะแอบซูมดู นี่แหละนี่แหละเหมาะ เราจะ ต้องหากิ่งไม้ เราจะซูมดูตรงนี้เลย ทุกคนเนี่ยที่ตรงนี้เหมาะสมนะ ไม่ต้องห่วงว่า เพื่อมันจะ สิงอยู่บน บนนี้ก็เป็นไปได้นะทุกคนเนี่ย บนต้นไม้นี้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เป็นไรเราจะส่งแอปก่อนแล้วกัน เราต้องจ้องมาแค่เขาให้ เขาให้ต่อหน้าต่อตาเลย ยุงก็กัดนะทุกคน ยุงกัดกัน เฮ้ยมาออกมาแล้วออกมาแล้วทุกคนออกมาแล้ว ออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้วทุกคนจะไปใช่ไหม มันเดินออกมาจากต้น เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเดินออกมาจากต้นไม้นั่นเลย มันจะไปไหนวะ มันจะไปเล่นที่เดิมของมันหรือวะ นี่ไอ้หนู หนู หนูเป็นใครอ่ะ ฮะ หนูเป็นใคร กี่ขึ้นหนูเป็นใครหุย ดูดูเขากลับไปที่เดิมแล้วดูดิ เราจะดูอีกรอบมันจะจ้าเลย ดูดูเขากลับไปต่อหน้าต่อตาเลยทุกคนดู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  ดูปุ๊บ เอา เฮ้ยหายแล้ววะ เอ้า ฮะ เห็นแค่นั่งลงนะทุกคน นั่งลงปุ๊บ หายต่อหน้าต่อตาเลยว่ะ มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งบริเวณนี้ มันต้องชัวร์ เรามานั่งบนต้นไม้นี้มันลบหลู่ หรือว่าจะเป็น ต้นไม้นี้ เป็นอาถรรพ์หรือเปล่า หรือว่าบ่อจะเป็นบ่อ ทางเข้าตรงนี้หรือเปล่าทุกคน เมื่อกี้เขาก็ออกมาจากตรงนี้เดินเข้าไปตรงนี้เลยนะ เฮ้ย หนูครับ มันก็ไม่เห็นทางเข้าทางออกนะ มันไม่มี ทางเข้าทางออก ให้โดนหน้าต่อตาเลยวะ มันต้องมีอะไรสักอย่าง มันต้องมีอะไรสักอย่างที่ตรงนี้ เอาไงดีวะ เราจะตั้งกล้องแล้วก็เราจะอยู่เงียบเลย อยากจะรู้ จริงๆเลย ต้องพิสูจน์ได้ชัดเจนเลยนะทุกคน จะแอบดูอีกทีนะ ตรงนี้เลย จะบังกล้องให้สูงเลยให้ พี เอส ซี ได้เห็น มันต้องมีอะไรสักอย่างในต้นนี้ นี่นะทุกคน เราจะตั้งกันจะจ้าเลยให้ พี เอส ซี ได้เห็นกันจะจ้าเลย เอาอย่างนี้ทุกคน เดี๋ยวผมจะไปหลบอยู่ที่อื่นก่อนแล้วกันนะ เผื่อว่ามันออกมาผมจะวิ่งไปจับเขาเลยนะ เอาละครับทุกคนไม่รู้ว่า พี เอส ซี ได้เห็นหรือเปล่าผมรู้สึกผมอยู่ข้างบนนู้นอย่างกับเสียงมีคน เล่น บริเวณนี้นะ แต่ผมรู้สึกว่า ต้องมีอะไรสักอย่าง เอาอย่างนี้ดีกว่าทุกคน วันนี้พาเพื่อนๆ พี เอส ซี มาพิสูจน์ดูเสร็จแล้วมันคืออะไรแต่ที่รู้ว่า ช่วย ตอบผมหน่อยนะทุกคนช่วยตอบหน่อยว่ามันคืออะไรกันแน่ อะไรกันแน่นะ หรือว่ามันต้องมีประตูเข้าออกตรงนี้หรือเปล่าที่ผมเห็นจ่าๆคือ อย่างกับมี ใช้ กระเลี่ยงนะใส่ชุดกระเลี่ยง ผมยาวนะ แล้วยังกับเขาเดินเข้าตรงนี้แล้วก็หายไปเลยนะมันน่าจะเป็นทางเข้าอะไรสักอย่างนะ ผมว่าไม่เคยพบไม่เคยเจอมาก่อนว่าเป็นทางเข้าที่ มันต้องมีอะไรสักอย่างนะ ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่บ้านนาอาทุกคนทุกท่านรวมทั้ง พี เอส ซี ด้วยครับผมอันดับแรกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์ดุงคนล่าท้าผีแต่วันนี้กะว่าจะไม่ได้ กะว่าจะมาล่าท้าผีหรือว่ามาล่าอะไรแต่กะว่าจะมาล่าดู หญิงปริศนาที่ผมข่าวหรือว่าที่คนเฒ่าคนแก่เขาเล่าก่อนว่าเป็นบ่อศักดิ์สิทธิ์อาจจะมีนางพญานาคก็เป็นไปได้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะเอาอันนี้แล้วก็น่าจะเป็นประตูเข้าประตูออกอะไรสักอย่าง ปกติแล้วผมจะเจอ หญิงปริศนาผมขาวและวันนี้ผมมาเจอเด็กผมก็งงมากเลย มันน่าจะมีประตูเข้าประตูออกเอาอย่างนี้วันนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆ พี เอส ซี ทุกคนทุกท่านก่อนครับผมเพราะผมพิสูจน์ให้ พี เอส ซี ได้รู้ความจริงว่ามันคือน่าจะเป็นประตูนะโอกาสหน้าเนี่ยผมจะพยายาม จะแอบให้มิดแล้วก็ เนี่ยผมจะ เข้าให้ได้เลย ไม่รู้ว่า ต้องมีอะไรสักอย่างต้องมีอะไร ไอ้นี่ทุกคนผมก็ยังอยู่ใกล้เดี๋ยวนี้ผมคุยไม่ค่อยถูกนะไม่รู้เหมือนกันวันนี้ต้องขอขอลาก่อนครับสวัสดีครับ